สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับผม วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน 68 ครับคลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตำลาวรวมเซียนชุดที่ 1เด้อครับพี่น้องชุดที่ 1 เก็บเป็นข้อมูลสรุปไปนำกันครับพี่น้องเนาะคลิปหน้าก็คือรวมเซียนชุดที่ 2 ครับผมครับคลิปนี้ก็ถือว่าเด็ดเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็น แนวทางตำราวคนภูเขาพ่อจ่อยจังสี่ครับพี่น้องเนาะอาจารย์สุเมธครับที่เด็ดในคลิปนี้อย่าเผลอได้อครับผมครับ ก็นานี้ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขของหนูน้ำทิพย์ครับผม ย่าน้อยสอสวนยางหรือว่าสูตรน้ำเชี่ยพอลาดเผาพี่ประกายครับผมเอาคลิปนี้ไปเบิ่งน้ำกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียนชุดที่1นำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังตำลาวรวมเซียนชุดที่ 1 กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมตำลาวรวมเซียนชุดที่ 1 ครับพี่น้องเนาะอาจารย์ได้เส้นใดเพิ่น ส่งตัวเลขมาให้นำเชียร์พารวยครับมานำเสนอสู่พี่น้องที่ เป็นลำดับแรกก่อนนะครับผมครับรออีกชุดหนึ่งครับพี่น้องเนาะชุดนี้รวมเซียนชุดที่ 1 ครับ คนภูเขาว่าหันเข้าเด่น3แล้วครับประกบ3 7เลขติดเข้า2ครับผม งวดนี้8กับ9ครับพี่น้อง8กับ9จะมาตัวไหน8 5 8 6 9 5 9 6และ98เลขเพิ่นสูงนะครับผมนี่95 96 98เลขติด4 5 6ครับผม เลขติด4 5 6เลขชุดพิเศษครับผมนานๆเพิ่นจะให้ได้ครับพี่น้อง เป็นเลข3ตัวครับผม085 086 095 096ติดไว้น้ำเพิ่นจักน้อยได้อครับพี่น้อง4คู่3ตัวครับผม คนภูเขา อาจารย์สุเมธครับพี่น้องเนาะเข้า2552เข้าตัวเด่นหา ครับ งวดนี้ครับผม6กับ7ครับพี่น้องเนาะ6กับ7ชุด2ตัวบนล่าง63 73 64 74 65 75ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ครับอาจารย์สุเมธครับ พ่อจ่อยครับพี่น้องเนาะ ผมเชื่อว่าจังไดครับ
FC เพิ่นโทรตามแล้ว
โทษตามพ่อจ่อยครับผม ครับเพื่อน
บ่รู้เพิ่นอาจจะเบิ่งอันนี้หรือตัวนี้ก็บ่รู้พ่อเพิ่นค่ะ
ครับ เด่นงวดนี้ครับผมบางหันพอเขา7ครับผมเลขดับเพิ่นก็เอาอยู่
ค่ะ
เด่นงวดนี้คือ3 4 5เน้น4กับ5 2ตัวบนล่าง36 37ตัวที่ครับผม36 38 39 48 49 40 57 59 58ครับ กัน35กับ45ตัวเน้นจะเป็น39 49 59เด้อครับพี่น้องครับ
หกมาแห้งเลยเถ่า
6
แม่นสองสำนักแล้วนี่อีพออีกอีพอก็ยังมีหกอยู่นี่
เลขดับคือ4664 ครับพี่น้องเนาะ
อ๋อลืมเบิ่งเลขดับ
ก็คือว่า น้ำเชี่ยเมื่อกี้ว่า6มาแห้งบ่แน่ได้อครับผม6อาจจะมา
อืม
ตัวเด่นตัวหนึ่งของเพิ่น
อืม
6446ห้ามซื้อ
สามสำนักผ่านไปหกก็ยังติดค่ะท่านผู้ชม
อาจารย์ม่วงหวานครับผม อาจารย์ม่วงหวาน มาว่าหันเข้า5ครับพี่น้องเนาะ กลมๆว่ามัน6 0ครับ
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นสอบอัน ศูนย์ดูดิเถาะ
มีศูนย์ตลอดเนาะ
อืม
มีศูนย์มีหนึ่งมีอย่างอยู่นี่ครับผมต่ำๆของเพิ่น
อืม
เด่นบนล่างศูนย์ครับพี่น้องเนาะ ครับ03เม็ดเดียว503ครับผม 503เม็ดเดียว
อืม
ต่อมาพี่ลุงตะวันครับผมวังหันเข้า วิ่งเด่นก็คือ2ครับพี่น้องเนาะครับเลขเพิ่นจะเป็นเลขคู่เด่น งวดนี้ครับผมวิ่งลูด2 4 6 8แต่ว่าที่เพิ่นให้เน้นคือ4กับ8ได้ครับผมครับ2ตัวบนล่าง0 4 8 2 1 4 8 3 2 4 8 8 9 4 8 9ครับ เน้นไปที่1 4 8 3 9 4และ89ครับ นี่นะครับผม ทีเด็ดในคลิปนี้แล้วครับพี่น้องรวมเซียนชุดที่1ครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาว รวมเซียนชุดที่1ครับผมครับ ที่เด็ดในคลิปนี้อย่าเผลอเด้อครับผมแนวทางตำลาวครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะถ่ายคลิปก็มีความสวยความงามมาฝากพี่น้อง FC ครับผมครับ ขอให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมมื้อแรกนี่ เอาให้ได้ครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวครับผม3พฤศจิกายน68ครับผมคลิปหน้าเจอกันรวมเซียนชุดที่2พร้อมกับมาสรุปวิเคราะห์ตัวเลขไปนำกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน
ครับ
ขายครีมเด้อค่ะ
เนี่ย
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ3อย่างนี้ สบู่เซรั่มท่านา เซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์2ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดีแต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่
ครับ ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะหัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะหัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก FC แม่ FC เอื้อยอ้ายน้ำเชียเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะถักไล่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบแน่เถอะ
0984740683ครับผมครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ID Line ได้ครับผม
ค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ น้ำเสียก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา ใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้แหละ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ FC เนาะค่ะที่เพิ่น
ครับผม
กลับขึ้นมา
รอบสองรอบสามเนาะครับ
รอบ3แล้วค่ะท่านผู้ชมเซรั่มทาหน้าค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใส่ดี สบู่ก็ใส่ดีแต่ว่าเพิ่นแบบว่า มันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ